สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคย okaruto-kun หลังจากที่หลายๆ อี พี ที่ผ่านมา ผมพาทุกท่านไปเที่ยวชมเรื่องเล่าตำนานจากต่างประเทศมานานแล้ว ผมก็ขอพาทุกท่านกลับมาฟังเรื่องหลอนๆในประเทศไทยของเรากันบ้าง ในค่ำคืนนี้ครับ ผมขอนำเสนอ สี่ เรื่องเล่าสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับรถเมล์ที่ประเทศไทยของเรา แต่ละเรื่องเล่าจะมีความน่ากลัวขนาดไหน และเรื่องเล่านี้จะอยู่ใกล้ตัวคุณมากแค่ไหน ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง รถเมล์ท่าพระ จากสมาชิกพันทิป รหัส สามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สามหก เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ผมต้องขอเท้าความไปตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ประมาณชั้นม.สาม ปีนั้นมันมีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นจนได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง โดยในข่าวระบุว่ารถเมล์ปรับอากาศสีน้ำเงินคันหนึ่ง เสียหลักพุ่งชนป้ายรถเมล์บริเวณแถวสี่แยกบ้านแขก ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตหลายคน ทั้งคนที่ยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ คนขับรถเมล์ และผู้โดยสารในรถเมล์คันนั้น ซึ่งสมัยก่อนนั้น เรื่องเซ็นเซอร์ภาพสยองสยองในหนังสือพิมพ์ยังไม่ค่อยจริงจังเหมือนสมัยนี้เท่าไหร่ดังนั้นภาพในหนังสือพิมพ์จึงถือว่าค่อนข้างชัดติดตาผมมากๆ ซึ่งข่าวนี้ก็ดังในโรงเรียนผมมากๆ เพราะโรงเรียนที่ผมอยู่ก็ไม่ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุมากเท่าไหร่ ครูฝึกสอนภาษาไทยประจำชั้นของผมก็มาเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นครูเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย โดยครูผมได้เล่าว่า ตอนนั้นเธอกำลังยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ตรงนั้นพอดี แล้วเธอก็เห็นว่ามีรถเมล์สายสีน้ำเงินขับสายไปสายมา และกำลังพุ่งตรงมาที่ป้ายที่เธออยู่ ครูบอกว่าโชคดีมากที่วิ่งหนีหลบออกมาได้ทัน แต่อีกคนหนึ่งที่ยืนรอรถข้างๆเธอนั้น ถูกรถพุ่งชนเข้าไปเต็มๆ เสียชีวิตคาที่ ครูบอกผมว่า ตอนนั้นเธอถึงกับร้องไห้ฟูมฟาย เพราะตกใจกลัวกับภาพที่เห็นมากๆ หลังจากนั้นประมาณสองสัปดาห์ ผมก็ได้ฟังเรื่องสยองที่เกี่ยวกับรถเมล์นี่อีกเรื่อง โดยคนที่มาเล่าให้ฟังเป็นลูกน้องของคุณพ่อของผมที่ชื่อว่าพี่เตย โดยตอนนั้นพี่เตยลาหยุดงานไปสองวันติดกัน พ่อผมด้วยความเป็นห่วง เลยติดต่อไปถามพี่เตยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พี่เตยเลยเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมาให้พ่อผมฟังว่า เมื่อประมาณสามวันก่อน พี่เตยกับเพื่อนของเขาไปเที่ยวช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์ท่าพระจนถึงช่วงเวลาห้างปิด ตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง ซึ่งบ้านพี่เตยจะอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ พี่เตยต้องเดินข้ามสะพานลอยไปรอรถที่ป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามห้าง ซึ่งสมัยก่อนนั้นผมต้องบอกก่อนว่า ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ยังเป็นป่ามะพร้าวอยู่ ยังไม่มีตลาดมาสร้างเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งตรงนั้นจึงถือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยวมากๆพี่เตยกับเพื่อนก็ยืนรอรถเมล์อยู่นานมาก จนเห็นรถเมล์ปรับอากาศสีฟ้าคันหนึ่ง ชะลอมาจอดที่ป้ายรถเมล์และรถเมล์สายนี้ก็วิ่งไปถึงจรัญสนิทวงศ์ด้วย พี่เตยกับเพื่อนเลยรีบโบกรถแล้วขึ้นไปนั่งบนรถเมล์ หลังจากขึ้นมาแล้วรถเมล์ก็เริ่มออกเดินทางไปได้สักพักหนึ่งพี่เตยก็เริ่มจับผิดสังเกตอะไรบางอย่างได้ตอนนั้นกระเป๋ารถเมล์ยังไม่เดินมาเก็บเงินพวกเขาทั้งสองคนสักที และบรรยากาศในรถก็เงียบผิดปกติมากๆทั้งๆที่ในคันรถก็มีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถประมาณ หกถึงเจ็ด คน แล้วจู่ๆเพื่อนของพี่เตยก็สะกิดรัวๆที่ไหล่พี่เตยแล้วชี้ไปที่คนขับรถเมล์ พี่เตยบอกว่าตอนนั้นถึงกับช็อกพูดอะไรไม่ออก เพราะที่เห็นคือคนขับรถเมล์ที่อยู่ในสภาพที่เลือดชุ่มไปทั้งตัว แล้วจังหวะเดียวกันนั้นคนขับรถก็หันหัวมาที่พวกพี่สองคน สภาพใบหน้าของคนขับตอนนั้นแหลกเละไปหมด พี่เตยกับเพื่อนรีบลุกขึ้นเตรียมจะลงจากรถแล้วรีบกวาดตามองไปรอบๆรถเมล์คันนี้อีกครั้ง ปรากฏว่า ผู้โดยสารบนรถคันนี้ มีสภาพไม่ต่างกันมากนัก บางคนแขนขาดบางคนคอหัก และบนพื้นรถก็มีเลือดเจิ่งนองเต็มไปหมด พี่สองคนถึงกับกรี๊ดกอดกันแน่นจนไม่รู้จะทำอะไรต่อ แต่สักพักรถเมล์ก็ชะลอจอดที่ป้ายรถเมล์พร้อมเปิดประตูรถให้ทั้งสองคนไม่รอช้ารีบกระโดดออกจากรถจนกลิ้งล้มลงกับพื้นถนน และหลังจากได้สติกลับคืนมา รถคันนั้นก็ได้หายไปแล้ว แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือป้ายรถเมล์ที่พวกพี่ผมเพิ่งลงมานั้น มันคือป้ายรถเมล์เดิมที่อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์มันเหมือนว่าพี่สองคนยังไม่ได้ไปไหนตั้งแต่แรก ตอนนั้นพี่เตยกับเพื่อนของเขาไม่อยากรอรถเมล์แล้วรีบโบกรถแท็กซี่กลับบ้านทันทีแล้วหลังจากนั้นพี่เตยเลยมีอาการไข้จับสั่นไปถึงสองวันติดกว่าจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม เรื่องที่สอง ป้ายรถเมล์ จากคุณยุรการ ย้อนกลับไปสมัยที่ฉันยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ปกติฉันจะกลับบ้านโดยนั่งรถเมล์กลับบ้านทุกวัน ซึ่งที่นี่ก็จะมีป้ายรถเมล์ที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยพอดี แต่วันที่เกิดเรื่องตอนนั้นฉันต้องทำงานในมหาวิทยาลัยเยอะมากกว่าจะเคลียร์งานเสร็จทุกอย่างได้ก็เกือบจะมืดแล้ว ฉันมาที่ป้ายรถเมล์ก็เหลือคนที่มายืนรอที่ป้ายนี้เพียงไม่กี่คน แล้วจังหวะนั้นสายรถเมล์ที่ฉันรอมันก็มาช้ามากๆจนตอนนั้นฟ้าก็มืดสนิทแล้ว และคนที่ป้ายรถเมล์ก็ขึ้นรถเมล์กันไปจนหมดจนสุดท้ายเหลือเพียงตัวฉันคนเดียวที่ป้ายรถเมล์นี้ แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่า วันนั้นมันมีอะไรผิดปกติมากกว่าคนอื่นๆ เพราะปกติทุกวันที่ป้ายรถเมล์นี้ฉันจะเห็นคุณลุงขอทานคนหนึ่งมานั่งอยู่แถวบริเวณป้ายรถเมล์นี้ทุกวัน บางวันก็จะเห็นแกนอนบนม้านั่งของป้ายรถเมล์แต่วันนี้ฉันยังไม่เห็นแกเลย ตอนนั้นไฟที่ป้ายรถเมล์ก็เริ่มเปิดสว่างแต่มันก็ไม่ได้สว่างมากอะไรขนาดนั้น ไฟบางดวงก็กระพริบติดติดดับดับ อีกดวงหนึ่งก็เสียมีเพียงไฟที่อยู่ตรงบริเวณที่ฉันนั่งอยู่ ตอนนั้นฉันยอมรับเลยว่าบรรยากาศมันวังเวงมาก ไม่มีคนเดินผ่านมาให้เห็นเลยสักคนอากาศก็เริ่มหนาว และระหว่างนั้นฉันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา เพราะทุกครั้งที่รถเมล์สายอื่นวิ่งผ่านฉันไป ผู้โดยสารในรถเมล์แต่ละคันจะจ้องมาที่ฉันเป็นตาเดียวและทำหน้าเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง แต่ฉันก็เข้าใจว่าคงตกใจที่เห็นฉันนั่งอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวๆแบบนี้ จนในที่สุดสายรถเมล์ที่ฉันรออยู่มันก็กำลังวิ่งมาที่ป้ายนี้ฉันรีบลุกจากที่นั่งจะไปโบกรถแต่จังหวะนั้นฉันก็รู้สึกว่ามีมือใครบางคนมาคว้าข้อมือฉันไว้เหมือนว่าไม่อยากให้ฉันลุกขึ้น ตอนนั้นฉันสะดุ้งตัวแรงมากรีบกระโดดถอยห่างออกมา แต่พอหันกลับไปดูรอบตัวฉันก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่หรือมีมือที่ไหนมาจับฉัน ตอนนั้นฉันกลัวมากรีบโบกรถเมล์ที่กำลังมา แต่ปรากฏว่าจากทีแรกที่รถเมล์คันนั้นกำลังจะชะลอจอดจู่ๆรถเมล์คันนั้นก็รีบเร่งเครื่องหนีออกไปก่อนที่ฉันจะได้ขึ้นรถและฉันก็เห็นสีหน้าของผู้โดยสารบนรถคันนั้นที่มองมาที่ฉัน และทำหน้าเหมือนตกใจกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของฉัน หลังจากนั้นฉันก็ไม่กล้าจะหันกลับไปมองที่ด้านหลังม้านั่งป้ายรถเมล์ ฉันมั่นใจมากว่าถ้าหันไปมองฉันต้องเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวแน่ๆฉันเลยเปลี่ยนใจรีบโบกเรียกรถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่แถวนั้นพอดีแล้วรีบกระโดดขึ้นรถแท็กซี่พอรถแท็กซี่ออกตัวฉันเลยหันกลับไปมองที่ป้ายรถเมล์นั้น ก็ต้องถึงกับขนลุก เพราะฉันเห็นลุงขอทานคนนั้นมานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ตรงเดียวกับที่ฉันเพิ่งนั่งไป แล้วลุงคนนั้น ก็หันมาตามรถของฉัน ก่อนที่จู่ๆร่างของเขาจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นฉันถึงกับหลุดกรี๊ดออกมาลั่นรถจนพี่คนขับแท็กซี่ต้องหันมาถามว่าเป็นอะไร ฉันเลยเล่าว่าเมื่อกี้เห็นลุงคนหนึ่งที่นั่งที่ม้านั่งแล้วจู่ๆก็หายไป พี่คนขับเลยบอกว่าทำไมฉันกล้าไปนั่งตรงนั้นดึกๆได้ รู้ไหมมันอันตรายมาก และพี่คนขับก็เล่าเสริมว่าคิดไว้แล้วว่าแปลกๆเพราะตอนที่พี่เขาเห็นฉันโบกรถเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มายืนประกบหลังของฉันอยู่ และนับจากวันนั้นมาฉันก็ไม่กล้าขึ้นรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์นี้อีกเลยไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม เรื่องที่สาม บนรถเมล์ จากสมาชิกเว็บไซต์พลังจิต ชื่อ Populational สองพันสิบ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่ง วันนั้นเป็นวันเสาร์ เพื่อนของผมจู่ๆมันก็เกิดนึกครึ้ม อยากไปเที่ยวแถวแสมดำ ซึ่งผมกับเพื่อนเราเลยเลือกเดินทางด้วยการขึ้นรถเมล์ โดยเราขึ้นรถเมล์กันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย โดยพวกเราขึ้นจากแถวมหาวิทยาลัยจุฬา ตอนนั้นในรถที่นั่งอยู่โล่งมาก เพราะเวลาแบบนี้วันเสาร์คงไม่ค่อยมีใครอยากจะออกไปไหนอยู่แล้ว หลังจากเราจ่ายค่าโดยสารให้กระเป๋ารถเมล์เรียบร้อยแล้ว ผมกับเพื่อนเราก็นั่งคุยเล่นกันเรื่อยเปื่อย จนจู่ๆเพื่อนผมมันก็ดันชวนคุยเรื่องหลอนๆขึ้นมา แล้วมันก็บ่นว่ารถคันนี้บรรยากาศวังเวงน่ากลัวมากๆ ถ้าไม่นับคนขับกับกระเป๋ารถเมล์ รถคันนี้ก็มีผู้โดยสารอีกแค่สองคน ซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าของพวกเรา โดยคนหนึ่งเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้ม กางเกงลายพรางขายาว ส่วนผู้หญิงใส่ชุดข้าราชการสีขาวทั้งตัว ผมเข้าใจว่าพวกเขาสองคนคงกำลังจะออกไปทำงานในช่วงวันหยุดแบบนี้ รถเมล์ก็ขับมาเรื่อยๆ จนมาถึงขึ้นทางคู่ขนาน ตอนนั้นเพื่อนผมก็พูดเล่าเรื่อยเปื่อย ผมเองก็ฟังไปจนเริ่มรู้สึกเคลิ้มๆง่วงๆ แล้วผมก็เผลอวูบหลับไป ผมไม่แน่ใจว่าผมหลับไปนานขนาดไหน ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจ เพราะผู้โดยสารผู้ชายหญิงสองคนนั้นหายไปแล้ว ผมงงมากว่าเขาจะลงไปตอนไหนได้ เพราะตอนนั้นรถเมล์ก็ยังอยู่บนทางคู่ขนาน มันไม่มีป้ายรถเมล์ให้ลงระหว่างทางได้ พอผมหันกลับไปหาเพื่อนผม ผมก็ต้องยิ่งแปลกใจ เพราะหน้าของมันตอนนั้น ซีดขาว ตาเหลือกเหมือนช็อกกับอะไรบางอย่างอยู่ ผมเลยถามมันว่าเป็นอะไร มันเลยหันมาถามผมกลับว่า ผมไม่เห็นอะไรเหรอเมื่อกี้ ผมก็บอกว่าเมื่อกี้ผมเผลอหลับ มันมีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนผมตั้งสติแป๊บหนึ่งก่อนจะเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อกี้เขาเห็นผู้ชายกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหน้าพวกเราลุกขึ้น แล้วเดินไปที่หน้าประตูรถเมล์ เพื่อนก็แปลกใจว่าสองคนนี้จะลงรถแล้วเหรอ เพราะเวลานั้นรถมันยังวิ่งอยู่บนทางคู่ขนาน แล้วจู่ๆสองคนนั้นก็หันมามองที่เพื่อนผม พร้อมกับส่งยิ้มให้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินทะลุประตูรถเมล์หายไปต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นทำเอาผมถึงกับขนลุกตามไปด้วยเลย เพราะผมเองก็เห็นจริงๆว่าก่อนหน้านี้มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ข้างหน้าพวกเราจริงๆ ตอนนั้นพวกผมกลัวมากและไม่คิดจะไปเล่าเรื่องนี้ให้กับพนักงานรถเมล์ฟัง เพราะกลัวว่าพวกเขาจะหาว่าพวกผมหลอนกันไปเอง เรื่องที่สี่ คุณลุง จากคุณกรณ์ ผมเป็นพนักงานทำงานอยู่ออฟฟิศแถวปิ่นเกล้า ส่วนบ้านของผมอยู่แถวรามอินทรา ซึ่งถือว่าต้องเดินทางไกลมาก แต่ด้วยความที่บริษัทนี้ให้เงินเดือนดี ผมเลยยอมที่จะต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน ตั้งแต่ประมาณตีห้า โดยวิธีการเดินทางของผม ผมจะเดินทางด้วยรถเมล์ทุกวัน วันนั้นผมก็ขึ้นรถเมล์ตามปกติ แต่ด้วยความที่ง่วงและอยากจะงีบต่อ ผมเลยเลือกมานั่งที่เบาะแถวหลังสุดของรถ โดยผมนั่งชิดหน้าต่างด้านซ้ายมือเพื่อจะได้งีบหลับได้สะดวก ซึ่งตอนนั้นที่เบาะหลังสุดก็มีคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ เขานั่งอยู่ฝั่งชิดหน้าต่างขวามือสุด นั่งไปได้สักพัก ผมก็เริ่มสังเกตว่าสภาพของลุงคนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก เขาดูเหมือนคนที่กำลังไม่สบาย ไอเป็นระยะ และผิวหนังของคุณลุงก็ดูขาวซีด แกนั่งในท่ากอดอก หัวพิงกระจกหน้าต่าง ผมเข้าใจว่าคุณลุงอาจจะหนาว เพราะรถคันนี้เป็นรถแอร์ หลังจากรถออกเดินทางไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมีผู้โดยสารขึ้นมาใหม่ๆ แล้วลุงคนนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปอยู่บริเวณกลางรถเมล์ ผมก็แปลกใจนิดหนึ่งว่าทำไมจู่ๆแกลุกออกไปอยู่กลางรถเมล์ แล้วไม่เห็นทำท่าว่าจะกดกริ่งลงจากรถ แต่ผมก็คิดในแง่ดีว่า ลุงคงอยากจะเสียสละให้คนอื่นได้นั่งบ้าง แล้วสักพักหนึ่งผมก็เผลอหลับไป แล้วผมก็ฝันแปลกๆ ในฝันนั้นผมฝันว่าผมยังอยู่บนรถเมล์ และในฝันผมก็เห็นคุณลุงคนเดิม นั่งอยู่ที่เดิมที่ผมเห็นทีแรก แล้วจู่ๆคุณลุงก็เริ่มมีอาการไอแรงขึ้น จนผมเริ่มเห็นเลือดของแกไหลออกมาจากทางปาก ผมเลยรีบเข้าไปหาแกเพื่อจะช่วยเหลือ แต่พอผมจับตัวคุณลุง ร่างของคุณลุงก็สะบัดอย่างแรงแล้วเด้งลุกขึ้นมายืน พร้อมกับใบหน้าแดงก่ำที่จ้องมาที่ผม ใบหน้านั้นมันน่ากลัวมากๆ แล้วผมเห็นเหมือนดวงตาของคุณลุงกำลังจะหลุดออกมาจากเบ้าตา แต่ผมก็สะดุ้งตื่นจากฝันก่อน เพราะเสียงกดกริ่งบนรถเมล์ ผมรีบมองไปที่เบาะฝั่งขวามือของผม ตอนนั้นผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งแทนที่แล้ว และผมก็มองไปรอบๆรถอีกครั้ง ก็ไม่เห็นคุณลุงอยู่บนรถเมล์แล้ว แล้วสายตาของผมก็มองออกไปด้านนอก ก็เห็นคุณลุงคนนั้นกำลังยืนกอดอกอยู่ที่ป้ายรถเมล์ด้านนอก ทีแรกผมก็จะไม่คิดอะไรมาก ทีแรกผมก็จะไม่คิดอะไรมาก ถ้าเกิดจู่ๆคุณลุงคนนั้นไม่เงยหน้าขึ้นมามองผม ก่อนที่รถเมล์จะเคลื่อนตัวออกไป สายตาที่จ้องมานั้น มันทำให้ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก แล้วไม่นานต่อมา แล้วอีกไม่นานต่อมา ความสยองก็เข้ามาหาผมต่อ เมื่อรถเมล์ขับจนมาถึงป้ายถัดไป เมื่อรถเมล์ขับจนมาถึงป้ายถัดไป และเปิดประตูรับผู้โดยสารขึ้นมา ผมเห็นคุณลุงคนนั้นเดินขึ้นมาด้วย มันเป็นไปไม่ได้แน่ๆผมเห็นคุณลุงคนเดิมมายืนอยู่ที่กลางรถเมล์โดยที่ไม่ได้จับราวมือทั้งสองข้างยังคงกอดอกเหมือนเดิม และที่แปลกมากๆอีกเรื่องคือ คุณลุงยืนนิ่งมากแม้ว่ารถเมล์จะมีการเข้าโค้งหรือเบรกกระทันหัน แต่ร่างของแกก็ยังดูนิ่งมากๆจนรถเมล์มาถึงป้ายรถเมล์ถัดไป คุณลุงคนนั้นก็เดินลงจากรถผมถอนหายใจที่เห็นแกลงไปแล้วแต่ก็ต้องมาสะดุ้งสุดตัวเพราะตอนนี้คุณลุงคนนั้นเดินมาที่หน้าต่างฝั่งผมและแกก็เงยหน้ามามองผมด้วยแววตาที่ดูโกรธแค้นมากๆและจังหวะนั้นลุงก็ไอออกมาจนเห็นเลือดเริ่มออกมาจากปากของแกผมกลัวมากจนต้องรีบหลับตาและสวดมนต์ในใจ ตอนนั้นผมไม่ไหวแล้วจริงๆเลยตัดสินใจว่าผมจะต้องลงรถเมล์ที่ป้ายหน้าแล้วไม่ควรจะนั่งต่อผมรีบกดกิ่งลงที่ป้ายหน้าทั้งที่ป้ายที่ผมลงตอนนั้นมันยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำหลังจากผมลงรถมาแล้วผมก็โบกรถแท็กซี่นั่งต่อจนถึงที่ทำงาน และหลังจากวันนั้น ผมก็ไม่กล้านั่งเบาะหลังสุดของรถเมล์อีกเลยและผมจะพยายามนั่งให้อยู่แถวหน้าสุดของรถเมล์แทน และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือสี่เรื่องเล่า และทั้งหมดนี้ครับก็คือสี่เรื่องเล่าสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับรถเมล์ในประเทศไทยของเรา มีสายรถเมล์ไหนอยู่ใกล้ๆกับที่ที่คุณอยู่บ้างไหมครับ ใครที่มีเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้หรืออยากแสดงความคิดเห็นก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ